ครับ กราบสวัสดีงามๆนะครับ ผม มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเคยหลามเมืองเจแปนหรือเบาโจคนขอนแก่นนะครับคนผู้หายแต่ใจดีนะครับ ผม นี่พาพี่น้องมา ชมเบิงซากุระอีกทีนะครับ ผม นี่อยู่สวนซูมิโยชินะครับ ผม ตอนนี้ก็ได้เริ่ม โรยล่าลงแล้วนะครับ กับบ่หลายปานใดนะครับ ผมนี่ครับ แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่นะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวยังได้เข้าไปติดตามใกล้ๆกันนะครับ ผม ครับ ก่อนอื่นก็ให้ ชมบริเวณรอบๆสวนกันนะครับ ผมแต่ละต้นแต่ละดอกนะครับ มีความสวยงามนะครับ รอบทิศเลยนะครับ ผมนี่ครับ เป็นแถวนะครับ ผม คือประเทศญี่ปุ่นนี่ก็เขาก็ใส่ต้นซากุระเป็นสัญลักษณ์นะครับผมนี่ครับ รอบบริเวณของสวนนะครับ ผม ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ มีอยู่ทุกวังนะครับ ผม มีอยู่ทุกวังทุกนั่นเลยนะครับ ให้ดูรอบสวนนะครับสวนใหญ่นะครับ ผมเป็นสวนที่ใหญ่นะครับ ให้ดูโดยรอบบริเวณเลยนะครับ ผม นี่ครับให้เบิ้งให้โดยรอบบริเวณนะครับ ครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีงามอีกครั้งนะครับ ผมสำหรับผมเคยหลายเมืองเจแปนนะครับเบาโจคนขอนแก่นนะครับคนผู้หายแต่ใจดีนะครับ ผมวันนี้พาพี่น้องมานั่งอยู่ใต้ห่มซากุระแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผม เมืองความสวยงามก็ ใกล้สิ โรยล่าไปแล้วนะครับ ก็เหมือนชีวิตคนเรานะครับ ผมตามกาลเวลานะครับ ล่วงเลยตามกาลเวลานะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ ฝากช่องเคยหลาเมืองเจแปนได้ด้วยพี่น้องเนาะบ่ ดังบ่รวยบ่รอคือเขานะครับ ผมแต่ก็ อยากได้กำลังใจจากพี่น้องนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในเคยหลาเมืองเจแปนที่ภาพไปเบิ่งความสวยงามของซากุระนะครับ ผมที่อยู่ข้างบนต้นที่อยู่ผมอยู่นี่ก็มีนะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งพุ่นครับเยอะแยะนะครับ ผม มื้อนี้บ่มีสาวๆมา ส้มน้ำนะครับ ผมนี่เคยหลาเมืองเจแปนคนเดียวนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องให้ดูรอบๆบริเวณสวนนะครับผม นี่ครับ สีความสวยงาม ครับมีความสวยงามเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับ นี่ครับคือซากุระนะครับ ซากุระนะครับ ความสวยงามนะครับ ที่ธรรมชาติแต้มแต่งมานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ข้างหลังผมนี่จะเป็นเลย ซากุระสีชมพูนะครับผมนี่ครับ เป็นดอกสีชมพูนะครับ สวยงามนะครับผม ครับพี่น้อง ถือว่าช่วงนี้กำลังจะโรยล่าไปกับช่วงฤดูกาลนะครับผม สวยงามนะครับนี่ครับ มีการสาขาสวยงามนะครับผม เป็นซากุระที่สวยงามนะครับ ต้นนี้ถือว่าโอเคนะครับผมสวย ดอกสีชมพูนะครับ เดี๋ยวไปติดตามตัวอื่นน้ำครับ ครับส่วนข้างหลังนี่ก็สี เป็นสีขาวนะครับผมนี่ครับ แต่ต้องได้นะครับผม แต่จะไปทำลายนะครับผมเพราะว่าธรรมชาติ ที่สวยงามนะครับ สร้างสิ่งสวยงามขึ้นมาเสมอนะครับผม นี่ครับ เป็น ซากุระสีขาวนะครับคล้ายๆกับบ้านเฮาก็คล้ายๆดอกผักติ้วนะครับผมนี่ครับ แต่ต้องได้นะครับหยิบได้จับได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทั้งต้นเลยนะครับ ขาวโพลนนะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องเคยหลานเมืองเจแปนนะครับหรือบ่าวโจคนขอนแก่นนะครับคนผู้ให้แต่ใจดีคือเก่านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เคยหลานเมืองเจแปนหรือบ่าวโจคนขอนแก่นนะครับผมก็สิ ได้มาลาพาจากพี่น้องนะครับ ผมกับ ซากุระ ต้นนี้นะครับ ผม นี่ครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ผม ก็เป็นกำลังใจให้เคยหลานเมืองเจแปนในทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีหยังไรนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม love love ทุกคนนะครับ love love ทุกคน กินแล้วกินมาต้มมาม่าแล้ว ถือ นี่ครับคือความสวยงามของซากุระนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกซากุระ นะครับกสีร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับ ก็เหมือนคนเรานะครับ ผมเมื่อถึงเวลาก็จะต้อง ลาจาก โลกไปเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น บทเรียนที่ดีสำหรับคนเราเลยนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง ความสวยงามยังมีอีกเยอะแยะนะครับผม